สวัสดีค่ะนะคะวันนี้หนึ่งมีสินค้ามานาเสนอตัวหนึ่งนะคะซึ่งอ,อยากให้เพื่อนๆน,นะคะสำหรับใครเนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายนะก<ส>็คือหนึ่งขอ,อนําเสนอตัวไฟตัววีนะ,ะซึ่งตัวนี้หนึ่งลองใช้เองนะคะก<อ>็คือจากเดิมเมื่อก่อนเนี่ยหนึ่งจะเป็นคนที่ระบบขับถ่ายไม่ปะกะตินะก<อ>็คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยหนึ่งจะเข้าห้องน้าอยู่แค่ประมาณ2ครั้งนะ,ะ,นะ,ะซึ่งมันทาให้ตัวเองมีความรู้สึกว่ามันอึดอัด นะคะแล้วก็มันไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะแต่พอหนึ่งได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไฟโตว,วีตัวนี้นะก็คือหนึ่งทานแค่ก่อนนอนนะคะแค่วันละหนึ่งซองแค่นั้นเองนะ,ะรสชาติมันเนี่ยอร่อยมากๆกนะคะก็คือเหมือนกับเรากินน้ําผลไม้ธรรมดาของเรานี่แหละนะ,ะแต่ผลตอบรับที่มันได้กลับมาเนี่ยก็คือมันทําให้ระบบขับถ่ายหนึ่งเนี่ยปกติขึ้นนะแล้วก็ขับถ่ายทุกวันนะแค่นั้นไม่พอนะแฟนเนี่ยยังทักอีกว่า หนึ่งพุงหายไปไหนนะจากที่เมื่อก่อนคือแบบพอระบบขับถ่ายมันไม่ปกติเราก็จะมีผู้หญิงเรามันก็จะมีหน้าท้องใช่ไหมคะก็คือเหมือนกับเป็นพุงอีกตลอดเวลานะแต่พอระบบขับถ่ายมันปกติขึ้นเนี่ยเหมือนกับว่าพุงเราเนี่ยมันยุบหายไปเลยนะเพราะฉะนั้นนะสำหรับสาวๆท่านใดที่มีปัญหานะหนึ่งก็นะลองนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดใจแล้วก็ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูนะเพราะว่าสําหรับหนึ่งเองเ,องเนี่ยก็คือตัวนี้มันสุดยอดมากมาก นะคะก็คือลองลองลองใช้กันดูนะคะสวัสดีค่ะ